สวัสดีครับ
ครับ ผมชื่อเด็กชายชวรัตน์ นำจันทร์ ม.106 เลขที่8วันนี้ผมจะมาทำคลิปพี่สอนน้องนำเสนอ วันครับ มารับชมกันได้เลยครับ
โฆษณา 20 วิฮัฟโฟรู้หรือไม่ข้าวที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ มันอาจจะมียา ฆ่ามอดและสารกันบูดมากมายที่ปะปนอยู่นะครับ อาจทำให้กินเข้าไปผิดปกติและอาจจะทำให้ตายได้ดังนั้นพวกเราควรเลือกข้าวภูเขาไฟ ที่ถูกสุขอนามัยไม่มีสารกันบูด สั่งซื้อได้แล้วที่นี่เลย เฮ้ยฟ้าเราไม่เข้าใจเรื่องเอกนามอะ มาเดี๋ยวสอนให้เองโอเค
สวัสดีครับวันนี้พี่จะมาสอนเอกนามแบบสั้นๆนะครับ เอกนามแบบสั้นๆแบบเข้าใจง่ายเลยนะครับ มาเริ่มมาเลยครับ speedrun เอกนามคือนิพจน์ที่อยู่ในรูปการคูณกันระหว่างค่าคงที่กับตัวแปรโดยที่เลขชี้กำลังของตัวแปรต้องเป็นจำนวนเต็มบวกหรือศูนย์เท่านั้นครับการคูณกัน เอกนามคือการคูณกันของตัวเลขกับตัวแปรเลขชี้กำลังของตัวแปรเป็นศูนย์หรือจำนวนเต็มบวกตัวอย่าง 2y เอกนามคล้ายกันตัวแปรชุดเดียวกันเลขชี้กำลังเดียวกันตัวอย่าง 2a 2a คล้ายกับลบ a ab คล้ายกับ 3ba ครับ หลักการบวกลบเอกนามบวกลบกันได้เมื่อเป็นเอกนามคล้ายกันเท่านั้นจับเฉพาะตัวเลขมาคำนวณชุดของตัวแปรไม่เปลี่ยนแปลงครับตัวอย่าง 7xy บวก 10xy เท่ากับ 17xy หลักการคูณหารของเอกนามไม่จำเป็นต้องเป็นเอกนามคล้ายกันครับ จับตัวเลขมาคำนวณส่วนตัวแปรคูณกันเลขชี้กำลังบวกกันหารกันเลขชี้กำลังลบกันครับตัวอย่าง 2x กำลัง 2 y คูณลบ 4x y กำลัง 3เท่ากับลบ 8 x 3 x กำลัง 3 y กำลัง 4ครับเป็นตัวอย่างนะครับ 5x บวก 10x เท่ากับ 15x ครับเอาเฉพาะตัวเลขมาคำนวณชุดของตัวแปรไม่มีเกิดการเปลี่ยนแปลงครับแล้ว x กับ x เป็นเอกนามคล้ายครับเพราะว่า x คือ x กับ x เป็นเอกนามคล้ายครับดีกรีของ เลขชี้กำลังของตัวแปร x เป็น1ครับเลขชี้กำลังของตัวแปร x เป็น1ครับ เนี่ยครับแบบนี้เลย 12m ลบ24ขอไปครับ 24m ลบ 12m หลักการลบ เอกนามก็จะเหมือนกับการบวกเอกนามเลยครับแต่เอาสัมประสิทธิ์ของตัวแปรมาลบกันครับก็จะได้เป็น 12m ครับ ได้ 24x ครับ 6xy ครับ อันนี้ผมให้เวลาทำก่อนครับ10 วิ 10 วินะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเคครบอ่าน ก็คือหน้าสัมประสิทธิ์ของตัวแปรอันนี้จะครับจะเป็น1 1ลบ5ถ้าจะคิดในหัวคิดไม่ออกนะครับก็คือเอา1ลบจะกลายเป็นบวกแล้วก็จะเป็นลบ5เท่ากับลบ 4ab ครับข้อนี้จะกลายเป็น 36x กำลัง 2y ข้อนี้จะกลายเป็นลบ 6m ข้อนี้เอามาบวกครับ26บวกลบ 3m ก็คือเอามาระหว่างแบบง่ายๆจะได้ 23 mn ครับแล้วก็อันนี้เหมือนเดิมครับ7ตั้งก็บวกแล้วก็ลบ21จะเท่ากับลบ14 abc ครับ อันนี้จะ3คูณ5เท่ากับ15เลขชี้กำลังของตัวแปรเท่ากับ1เลขชี้กำลังของตัวแปรเท่ากับ1บวกกันเท่ากับ2ครับจะเป็น x กำลัง2ครับก็ต่อไปสัมประสิทธิ์หน้า x ก็คือ1ครับเอา1คูณ3ก็จะได้3ครับเอาเลขชี้กำลังของตัวแปรมาบวกกันก็จะได้6ครับเป็น 3x กำลัง6ครับข้อนี้ต่อไปตอบ 8x กำลัง3 y กำลัง4ครับข้อนี้มาผมจะมาอธิบายนะครับลบ7มาคูณ9ครับสัมประสิทธิ์ตัวเลขมาคูณกันก็9 7คูณกันได้ลบ63เอาเลขชี้กำลังของตัวแปรมาบวกกันครับจะได้ x กำลัง4ข้อต่อไปได้ 18x กำลัง2 y กำลัง6ครับเอาตัวเลขมาคูณกันครับได้18 1 1เอาเลขชี้กำลังของตัวแปรทุกตัวมาบวกกันครับมาบวกกัน x กำลัง1บวก x กำลัง1จะได้ x กำลัง2 y กำลัง3บวก y กำลัง3เท่ากับ y กำลัง6ครับมาการหาแล้วครับการหานี้ผมให้เวลาทำแป๊บนึงครับให้เวลาทำแป๊บนึงนี่มาทำกันเลยจะได้ไม่เสียเวลาข้อนี้จะได้ 9x กำลัง2 y กำลัง5ยังไงมาดูกันครับก็คือ x กำลัง5ลบ x กำลัง7จะได้เอาเลขชี้กำลังของตัวแปรมาลบกันครับก็จะเหลือข้างบนเป็น 9x กำลัง2 y กำลัง5เสร็จแล้วครับแค่นี้ไม่ง่ายไม่ได้ยากอะไรเลยครับแต่ก็ต้องฝึกบ่อยๆนะครับอันนี้ข้อนี้ก็จะได้เป็นเอาตัวเลขมาหารกันครับ 5x กำลัง4หาร10 10x กำลัง7ก็จะได้เป็น 2x กำลัง3 y กำลัง3เอา5ไปตัด10ครับได้เหลือ 2 x กำลัง4ลบ x กำลัง7จะได้ x กำลัง3เพื่อ y กำลัง3ครับง่ายๆครับไม่มีอะไรยากมากครับไม่รู้ตอนสอบว่าจะทำได้ไหมครับข้อต่อไปให้เวลาคิดครับนะน่าจะเสร็จแล้วแหละเอาข้อนี้ครับเอา y กำลัง5ลบ y กำลัง5ก็ได้0ครับก็คือไม่มีแล้วครับแล้วเอา2ไปหาร6ครับก็ได้ 3x กำลัง9ครับข้อต่อไปเอา3ขึ้นไปหาร21กลายเป็น7ครับเอา7ลบ7ลบ3เท่ากับ x กำลัง4 2ลบ9เท่ากับ y กำลัง7ครับข้อสุดท้ายตอบ 5x กำลัง3 y กำลัง2ครับ ก็จบไปแล้วครับ ขอบคุณครับ
เฮ้ยฟานเราเข้าใจแล้วขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ